สวัสดีทุกคนครับ ในคลิปนี้ผมจะมาทำการรีวิวดิจิตอลแคมมิเตอร์เครื่องนี้นะครับผมเป็นรุ่น UNI-T UT สองศูนย์สาม Plus นะครับผมดิจิตอลแคมมิเตอร์เป็นที่นิยมมากๆนะครับในกลุ่มช่างนะครับเป็นมัลติมิเตอร์ที่ค่อนข้างครอบคลุมใช้งานสะดวก แล้วก็เหมาะสำหรับช่างมากๆเลยนะครับ UNI-T นะครับก็จะมีแคมมิเตอร์อยู่หลายรุ่นพอสมควรนะครับส่วนตัวแล้วผมก็ชื่นชอบในเรื่องของดีไซน์ของ UNI-T แล้วก็ผมก็ชอบในฟังก์ชันของการใช้งานของเขา แล้วก็การพัฒนาต่อเนื่องนะครับซึ่ง UNI-T UT สองศูนย์สาม Plus ก็อัปเกรดมาจาก UNI-T UT สองศูนย์สาม นะครับซึ่งฟังก์ชันที่จะอัปเดตขึ้นมามีอะไรบ้างนะครับในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักแล้วก็ทดสอบการใช้งานกันนะครับก็อันดับแรกนะครับผมดีไซน์นะครับก็จะเป็นด้านบนนะครับผมก็จะเป็นลักษณะเป็นปากคีบแบบนี้ที่ใช้วัดกระแสไฟฟ้านะครับผมถัดลงมานะครับก็จะเป็นปุ่มนะครับเป็นตรงนี้เป็น dial นะครับสำหรับการปรับโหมดต่างๆนะครับทั้งโหมดการวัดไฟนะครับผมเป็น เอ ซี ดี ซี นะครับถัดขึ้นมาก็จะเป็นโหมดสำหรับการวัดในเรื่องของโอห์มนะครับผมวัดตัวเก็บประจุนะครับวัดไดโอดนะครับแล้วก็วัดการเชื่อมต่อของสายไฟนะครับเป็นลักษณะของการมีเสียงเตือนออกมานะครับถัดขึ้นมาก็จะเป็นการวัดความถี่ของกระแสไฟฟ้าเป็นเฮิร์ตซ์นะครับผมถัดขึ้นมา สาม อันด้านบนนะครับก็จะเป็นโหมดสำหรับการวัดกระแสไฟฟ้านะครับซึ่งเราจะใช้ปากคีบด้านบนในการวัดนะครับสามอันด้านบนเนี่ยก็คือใช้ด้านบนในการวัดนะครับแล้วก็ที่เหลือด้านล่างก็คือใช้สายนะครับในการวัดนะครับซึ่งการใช้งานนะครับผมถัดมาด้านล่างเยื้องด้านซ้ายจะมีปุ่มสีเหลืองนะครับเขียนว่า select นะครับปุ่มนี้ก็จะมีหน้าที่ในการสลับฟังก์ชันในโหมดต่างๆนะครับก็คือสมมุติว่าเราปรับไปโหมดการวัดโวลต์นะครับผมแล้วก็สามารถ select ได้ว่าจะวัดเป็น เอ ซี ดี ซี หรือว่าอะไรต่างๆในโหมดอื่นๆนะครับต่อมาด้านล่างนะครับผมเป็น สาม ปุ่มนะครับซ้ายสุดเป็นปุ่ม Real Zero Max Min อันที่ สาม เป็นปุ่มสำหรับการล็อกค่า อย่างเช่นเราเอาไปวัดในที่ต่างๆ แล้วเราไม่สามารถมองเห็นจอได้ในขณะนั้นเราก็สามารถกดปุ่มนี้เพื่อจะล็อกค่าและเอาออกมาดูได้นะครับกดแช่นะครับปุ่มนี้ก็จะมีไฟนะครับเวลาที่เราใช้กลางคืนแล้วก็สามารถมองเห็นจอได้อย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบการใช้งานกันเลยนะครับโหมดแรกที่เราจะทำการวัดนะครับก็คือโหมดการวัดโวลต์นะครับของกระแส เอ ซี นะครับหมุนมาที่ตรงนี้นะครับอ่าตรงหน้าจอตรงนี้จะเห็นว่าเป็น เอ ซี แล้วก็มีลักษณะ V นะครับก็คือการวัดโวลต์นะครับเราสามารถจิ้มเข้าไปที่ปลั๊กไฟได้เลยนะครับไฟอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า โวลต์นะครับเป็นกระแส เอ ซี นะครับผมอ่าโอเค ปุ่ม select นะครับสามารถเปลี่ยนโหมดได้เพราะว่าในส่วนของโวลต์ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีตัวเล็กๆสีเหลืองเขียนว่า Hertz นะครับอลองกดดูนะครับก็จะสังเกตว่าจะขึ้นว่า ห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือความถี่ของไฟฟ้าอยู่ที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับต่อไปฟังก์ชันการวัดโวลต์กระแสตรงนะครับจะลองวัดแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับแรงดันไฟอยู่ที่ สิบสองจุดหกสี่ โวลต์นะครับผมต่อมาเดี๋ยวลองวัดถ่านไฟฉายดูนะครับ อ่า หนึ่งจุดสี่ โวลต์นะครับผม มัลติมิเตอร์ทั่วไปนะครับ เวลาที่เราจะวัดไฟอย่างเช่นแบตหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องรู้ย่านไฟหรือว่าแรงดันไฟประมาณหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเราจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าแบตเนี่ย สิบสอง โวลต์ แล้วก็ปรับไปที่ประมาณสัก ยี่สิบ นะครับ แต่ว่าแคมมิเตอร์ตัวนี้นะครับ เราไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับ ปรับมาที่โหมด V นะครับ ก็ทำการจิ้มเข้าไปนะครับ ตัวเครื่องก็จะทำการวัดโดยอัตโนมัติให้เลยนะครับผม ฟังก์ชันต่อไปนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับเราจะสังเกตว่าสามารถวัดได้หลายอย่างนะครับ เราก็มาดูที่ปุ่ม select นะครับว่าเราจะเอาไปวัดอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะสัญลักษณ์เสียงนะครับ วัดการเชื่อมต่อของวงจรไฟฟ้านะครับ เวลาที่เราไปวัดสายไฟ เราจะดูว่าสายไฟขาดหรือไม่ขาดเนี่ย เราจิ้มไปที่สายไฟ ถ้าเชื่อมต่อก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับ โอเค ฟังก์ชันต่อไปนะครับ ก็คือ การวัดความต้านทานนะครับ เป็นหน่วยเป็นโอห์มนะครับ ตอนนี้ผมมีตัวต้านทานแบบนี้นะครับผม สี่ร้อยเจ็ดสิบ อาร์ นะครับ เดี๋ยวเราจะลองวัดเลยนะครับ อ่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม ตรงเป๊ะเลยนะครับผม เดี๋ยววัดอันที่สอง อ่า เก้าสิบเก้าจุดสาม นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีค่าคาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ โอเค ต่อไปกดไปอีกทีนึงนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการวัดไดโอดนะครับ นี่ ตอนนี้ผมมีแผงวงจรไดโอดแบบนี้ ซึ่งผมทำไว้ใช้งานนะครับ จะเอาฝั่งสีดำไปที่ขีดสีขาวบนไดโอดนะครับ อ่า ตอนนี้ค่าอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบแปด นะครับผม เป็นค่าตกค่อมนะครับของตัวไดโอดในแต่ละตัวนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าเราเอาจิ้มกันแบบนี้นะครับ อ่า ขึ้นเป็นศูนย์ก็คือเกิดการช็อตนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสลับขั้วลองดูนะครับ อ่า ก็จะไม่ขึ้นอะไรเลยแบบนี้นะครับ หมายความว่าไดโอดไม่ทำงานหรือว่าไม่ทำการเชื่อมต่อนะครับ ไม่สามารถทำงานได้แล้วประมาณนี้นะครับ โหมดต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดของการวัดตัวเก็บประจุนะครับ ตัวเก็บประจุก็จะมีหลายประเภทนะครับ ในที่นี้ผมยกตัวอย่างมาเป็นแบบนี้นะครับ ลองวัดดูนะครับ อ่า เจ็ดสิบเก้า นะครับผม ต่อไปเป็นฟังก์ชันการวัดเฮิร์ตซ์หรือว่าความถี่ของกระแสไฟฟ้านะครับ ก็คือเนี่ยฟังก์ชันนี้นะครับ จริงๆเราสามารถวัดได้ตั้งแต่ตรงข้างล่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากมา select ปุ่มอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ เราหมุน dial ขึ้นไปทีเดียวให้ไปฟังก์ชันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผม โอเคนี่ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการใช้งานฟังก์ชันที่เป็นตัวสาย jumper นะครับ ฟังก์ชันด้านล่างนะครับ ส่วน สาม อันถัดไปด้านบนนะครับผมก็จะเป็นการวัดกระแสไฟฟ้านะครับ ซึ่งจะใช้เป็นตัวแคมป์ด้านบนตรงนี้ในการวัดนะครับ ตอนนี้ผมขอถอดสายออกเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ การใช้งานนะครับผมเราก็จะหมุนไปที่แอมป์ที่เราคิดว่าเราพอจะทราบคร่าวๆนะครับ อาจจะเป็น สี่สิบ หรือ สี่ร้อย ก็ได้นะครับผม ซึ่งการวัดก็อยู่ที่ว่าเราวัดอะไรนะครับ ในการทดสอบครั้งนี้นะครับ ผมจะวัดเครื่องเชื่อมนะครับ ก็คือเครื่องเชื่อมไฟฟ้าเนี่ยจะมีกระแสสูงเลยนะครับ ผมก็จะเอาไปวัด ก็คือผมจะบิดไปที่ สี่ร้อย เลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็ได้ทดสอบไปแล้วนะครับสำหรับการวัดแอมป์นะครับ ต่อมานะครับเราจะมาวัดกระแสไฟฟ้าก็คือเป็นโหมด เอ็น ซี วี นั่นเองนะครับผมเราจะปรับขึ้นไปบนสุดเลยนะครับ โหมดนี้นะครับก็จะมีทั้งเสียงแล้วก็แสงไฟนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับผมจะมีลักษณะเป็นหลอดไฟเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้นะครับ เวลาที่เราใช้งานเราจะใช้ประมาณนี้นะครับ เราจะไปใกล้ปลั๊กไฟนะครับ มันก็จะมีเสียงออกมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองที่ปลั๊กไฟนะครับ เห็นไหมครับ ยิ่งเราเอาเข้าใกล้นะครับ ความถี่ของเสียงก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าเอาออกมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ความไกลนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบเซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวลองเอาแตะสายไฟเลย ก็จะประมาณนี้นะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแล้วก็ทดสอบ Digital แคลมมิเตอร์ UNI-T UT สองศูนย์สาม Plus เครื่องนี้นะครับ เป็นแคมมิเตอร์ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เหมาะสำหรับช่างมืออาชีพนะครับที่ใช้งานในการซ่อมแซมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งนักศึกษานักเรียนหรือว่าคนทั่วไปสามารถที่จะซื้อหามาใช้ได้นะครับ เพราะว่าในเรื่องของการใช้งานของเขาเนี่ยนะครับจะเน้นไปในเรื่องของการวัดกระแสไฟฟ้า แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ได้ใช้บ่อยๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการวัดโวลต์เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปกดเลือกย่านไฟฟ้านะครับ เราก็สามารถวัดได้เลยนะครับ ผมคิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ